วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่หยางอิงได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำสิงคโปร์ ภายใต้การดูแลของตำรวจ เธอได้ขึ้นเครื่องบินกลับไปยังเมืองหนานจิง โดยทางการสิงคโปร์ได้ยกเลิกสิทธิ์การถือบัตรสีสีเขียว และห้ามเธอเข้าเมืองอีกต่อไป สาเหตุของเหตุการณ์นี้ คือการที่เธอได้บุกรุกทรัพย์สินของคุณยายจงชิงชุน ซึ่งเขาเป็นชายหนุ่มที่ยังอายุน้อยและมีชีวิตที่รุ่งเรือง และอีกฝ่ายคือหญิงชราผู้ไม่มีลูกหลาน สองคนนี้ได้แสดงละครที่เหมือนกับเรื่องราวในภาพยนตร์ Parasite เวอร์ชันจริงๆ ดังนั้นผู้ชายที่ชื่อหยางอิงคนนี้มีวิธีการอย่างไรที่ทำให้หญิงชราผู้มีประสบการณ์ชีวิตมากมายถึงได้เชื่อมั่นในเขา เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการที่พวกเขารู้จักกันในปี สองพันห้า ในปี สองพันห้า เพื่อนของจงชิงชุนชื่อจางปี้เจินได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่หางโจวและเซี่ยงไฮ้ระหว่างทาง เธอได้พบกับหยางอิง ซึ่งทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวในขณะนั้น เขาคนนี้เป็นคนที่มีอารมณ์ขันพูดเก่ง และเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น จึงทำให้เธอประทับใจไม่น้อยในปี สองพันหก หยางอิงได้เดินทางไปสิงคโปร์เพื่อทำธุระ จางปี้เจินจึงได้ต้อนรับเขาโดยการพาไปทานมื้ออาหาร และจากการแนะนำของจางปี้เจินหยางอิงได้รู้จักกับจงชิงชุนและสามีของเธอ คือโอซีจินจงชิงชุนพบรักกับสามี ในระหว่างที่ไปเรียนที่ออสเตรเลีย และทั้งคู่แต่งงานกัน หลังจากนั้นพวกเขากลับไปตั้งรกรากที่สิงคโปร์ ทั้งคู่ทำงานในโรงพยาบาล โดยโจซีจินเป็นแพทย์ และจงชิงชุนเป็นนักบำบัด การแพทย์พวกเขามีชีวิตที่หรูหราและอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยอัญมณีและงานศิลปะ อย่างไรก็ตาม พวกเขามีชีวิตคู่ที่ไม่มีลูกหลานมีแต่ลูกบุญธรรมที่ชื่อว่าหวยลี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม โอซีจินล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองจนไม่สามารถลุกจากเตียงและพูดไม่ได้ แต่หลังจากรักษาไปหนึ่งปี เขาก็สามารถเดินได้และพูดได้ตามปกติ เมื่อหยางอิงรู้จักกับเขาโจซีจินก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต และในปีถัดไปเขาก็เสียชีวิตจากโรค ชีวิตที่เคยมีคู่ครองต้องพลันเปลี่ยนไป เมื่อสามีจากไปจงชิงชุนรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านหลังใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำทุกคืน เธอจะรู้สึกสราและไม่รู้จะระบายความทุกข์ไปที่ไหน โอเช็คดีที่ยังมีเพื่อนสนิทอย่างจางปี้เจินคอยอยู่เคียงข้างในปี สองพันแปด จางปี้เจินจึงได้เชิญจงชิงชุนไปเที่ยวกรุงปักกิ่งเพื่อผ่อนคลายและชมความงามของโอลิมปิกฤดูร้อน ที่กรุงปักกิ่ง และหยางอิงก็เป็นคนที่ดูแลจัดทริปการท่องเที่ยวครั้งนี้ด้วย ด้วยความที่เขามีอารมณ์ดีและสามารถปรับตัวได้ดี เขาจึงทำให้เหล่านักท่องเที่ยวที่มีกำลังทรัพย์รู้สึกสะดวกสบาย เหมือนเป็นเจ้าของบ้านตัวเอง ตามที่จางปีเจินกล่าว จงชิงชุนจะพกเงินสดประมาณสิบเทนหยวน ติดตัวไปกับทริป เพราะเธอชอบช้อปปิ้งและมักจะใช้เงินจนหมดจากนั้น ก็โทรไปที่ธนาคารในสิงคโปร์เพื่อโอนเงินไปให้หยางอิง เมื่อเงินหมด เธอก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา เมื่อทำเช่นนี้หลายครั้งหยางอิงก็รู้ว่าจงชิงชุนเป็นผู้หญิงที่มีฐานะทางการเงินที่ดี จึงยิ่งทานต้อนรับเธออย่างเต็มที่ เมื่อทริปจบลงหยางอิงและจงชิงชุนแลกข้อมูลการติดต่อกัน แม้ทริปจะจบไปแล้วหยางอิงก็ยังคงติดต่อจงชิงชุนอย่างต่อเนื่อง และมักจะส่งจดหมายมาแสดงความห่วงใยและโทรหาทุกวันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว ซึ่งจงชิงชุนก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและความห่วงใยจากเขา จึงทำให้เธอเปิดใจและโอนเงินให้เขาหลายครั้ง รวมเป็นเงินกว่าสองร้อยแปดสิบ หยวนหยางอิงเคยเป็นไกด์นำเที่ยว และมักจะใช้คำกล่าวที่ว่า ไม่มีสิ่งใดที่ไม่สามารถทำได้ แต่พ่อค้าก็มีบางสิ่งที่ต้องทำและบางสิ่งที่ไม่ควรทำ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แต่สิ่งที่น่าสนุกคือ เมื่อเขาได้รู้ถึงสถานะทางการเงินที่ร่ำรวยของจงชิงชุน เขาก็เริ่มคิดไม่ดีในใจ จุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นอาชีพพาราซิตของเขา คือการไปเยี่ยมจงชิงชุนในปีสองพันเก้าเมื่อเขามาถึงสิงคโปร์และเห็นบ้านหรูหราเต็มไปด้วยงานศิลปะโบราณและเครื่องประดับอัญมณีในบ้านนั้น ความโลภของเขาก็ทำให้เขาหลงลืมตัวไปเลย เริ่มมีแผนการพาราซิตที่บ้าคลั่งในใจของเขา แผนของเขามีสองขั้นตอนหลัก คือขั้นแรกคือการทำตัวให้เหมือนคนดี โดยให้ครอบครัวของเขาเข้าไปอยู่ในบ้านหรู และสัมผัสกับชีวิตชนชั้นสูง ส่วนขั้นที่สองคือการย้ายทรัพย์สินของจงชิงชุนมาอยู่ในชื่อของเขา เงียบ เพื่อข้ามระดับชั้นทางสังคมไปแก่คนไม่มีลูกโกและมีอายุมากอย่างจงชิงชุน นี่ถือเป็นโอกาสที่ดี แต่เพื่อให้แผนสองขั้นตอนนี้สำเร็จ เขาจำเป็นต้องได้รับความไว้วางใจจากจงชิงชุนก่อน เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของเธอ และค่อยลดปฏิสัมพันธ์ของเธอกับคนรอบข้าง เพื่อที่จะได้จัดการกับสถานการณ์ได้ง่ายขึ้น มาเริ่มกันที่เขาได้ไว้วางใจอย่างไร ก่อนที่เขาจะมาถึงสิงคโปร์ เขาได้ทำการสอบถามความเป็นอยู่ของจงชิงชุนทุกวัน จนทำให้จงชิงชุนรู้สึกชอบเขา และสิ่งที่เขาทำ หลังจากนั้นก็เป็นการเดินทางไปทิศทางนี้ เมื่อพวกเขามาพบกันที่สิงคโปร์ หยางอิงบอกจงชิงชุนว่าเขายังโสดในประเทศจีน และมีแผนที่จะมาพัฒนาตัวเองในสิงคโปร์ จึงขอให้เธอช่วยเขาเขียนจดหมาย แนะนำเพื่อให้เขาสามารถขอวีซ่าเทาได้ จงชิงชุนที่ชื่นชอบเขามา ก็ยินดีที่จะเขียนจดหมายให้ ไม่เพียงแค่นั้นยังให้เขาอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอด้วย ตอนนั้นในบ้านของชิงชุนยังมีเพื่อนของเธอชื่อจางปีเจนอยู่ด้วย ทั้งสองรู้จักกันมากกว่า ห้าสิบ ปี และมีความสัมพันธ์ที่ดี จางปีเจนไม่เคยแต่งงานและไม่มีลูกหลานในปี สองพันสิบสี่ จงชิงชุนได้เชิญจางปีเจินมาอาศัยอยู่ที่บ้านเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีแม่บ้านสองคนและคนขับรถชื่อการูดิง และลินดาเพื่อนบ้านที่มักจะมาเยี่ยมเยียนทุกคนในบ้าน มีความสัมพันธ์ที่ดี แต่เมื่อยางอิงเข้าไปอยู่ในบ้าน ความสัมพันธ์เหล่านั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพื่อที่จะดำเนินแผนพาราสิตให้สำเร็จ หยางอิงเริ่มพูดหวานกับจงชิงชุน เพื่อให้เธอรู้สึกใกล้ชิดกับเขามากขึ้น ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มค่อยตัดขาดการติดต่อของเธอกับคนรอบข้าง โดยตั้งแต่หยางอิงเข้ามาอยู่ในบ้านจงชิงชุน ก็ลดการโทรศัพท์หาญาติหรือเพื่อนเทินอย่างมาก หยางอิงทำตำตัวเป็นหลานชายที่น่ารัก และในที่สาธารณะก็ดูแลจงชิงชุนอย่างอ่อนโยนทุกครั้งที่รับประทานอาหารเย็น หรือตอนจะนอน เขาก็จะกอดและจูบเธออย่างอบอุ่น เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดี หลังจากอาศัยอยู่ในบ้านของจงชิงชุนสักพัก หยางอิงก็ได้รับความไว้วางใจเต็มที่ และจงชิงชุนก็รู้สึกว่าเขาคือคนที่ไกลและชิดที่สุดในชีวิตของเธอ หยางอิงมีภรรยาชื่อวิงเยียนตาน และมีลูกชายและลูกสาว เขารู้สึกว่าเวลานั้นถึงแล้ว จึงบอกกับจงชิงชุนว่า เขามีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะมาอยู่สิงคโปร์และอาจจะพักอยู่ที่บ้านของเธอสักระยะจงชิงชุนเมื่อได้ยินก็ไม่คิดมาก และตกลงให้เขาไปทำตามแผนนี้ เมื่อพวกเขาอยู่ที่บ้านของจงชิงชุนหยางอิง และภรรยาก็อาศัยแยกห้องนอนกันไป เพื่อรักษาคำโกหกนี้ ต่อมาหยางอิงและครอบครัวก็เริ่มถือว่าเป็นเจ้าของบ้าน และไม่ลังเลที่จะใช้คำสั่งกับแม่บ้านและคนขับรถ และเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ในบ้านให้ด้านให้หยางอิงจำเป็นต้องขจัดอุปสรรคทุกอย่างออกไป โดยที่เขาตัดสินใจใส่ร้ายการูดิง ว่าเขาจะทำร้ายเขา ซึ่งทำให้เขาสามารถไล่การูดิงออกไป นอกจากนี้ยังประหยัดค่าใช้จ่ายคนขับรถ และทำให้ตัวเองสามารถจัดการกิจกรรมต่างๆของจงชิงชุนได้สะดวกขึ้น ส่วนจางปี้เจินก็รู้สึกไม่พอใจกับการที่หยางอิงและครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน และสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะย้ายออกไป หลังจากนั้นทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยม จงชิงชุน ก็ถูกหยางอิงปฏิเสธการพบปะด้วยเหตุผลต่างๆ ในช่วงเวลา ห้า ปีที่พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหรูของจงชิงชุน พวกเขาได้ใช้ความไว้วางใจของเธอในการยกทรัพย์สินของเธอในเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า หยางอิงและจงชิงชุนได้ร่วมกันก่อตั้งสตูดิโอการเต้นรำและดนตรี และใช้บ้านของจงชิงชุนเป็นที่ตั้งบริษัท แต่สตูดิโอนี้เป็นเพียงบริษัทกระดาษที่ไม่มีการดำเนินงานจริงๆ เงินทุนที่หยางอิงขอจากจงชิงชุนเพื่อเปิดบริษัทนั้นถูกเก็บไว้ในกระเป๋าของเขาเอง เพื่อป้องกันไม่ให้จงชุนสงสัย เขายังปลอมปลอมแปลงบัญชีบริษัทให้ดูเหมือนว่ามีการดำเนินงานอย่างปกติ ในเดือนสิงหาคม เขาได้สิทธิในการจัดการบัญชีธนาคารของจงชิงชุน โดยที่จงชิงชุนมีเจตนาจะใช้เงินในบัญชีสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวัน ในเดือนตุลาคม เขายังได้เพิ่มชื่อของตัวเองเป็นผู้ถือบัญชีร่วมของจงชิงชุน ในบัญชีการลงทุนของธนาคารของเธอในปีอารังซีต หยางอิงได้ให้จงชิงชุนทำพินัยกรรม และระบุว่าเขาจะได้รับมรดกทั้งหมดของเธอ และเขายังนำเช็คจำนวนห้าพันดอลลาร์สิงคโปร์จากบัญชีของจงชิงชุนไปแลกเป็นเงิน และโอนเข้าไปในบัญชีธนาคารของพ่อเขาในจีน ในปีองทงซึงเวเมกจงชิงชุนเริ่มแสดงอาการของภาวะสมองเสื่อม และไม่สามารถจัดการเรื่องส่วนตัวได้ การเงินและการแพทย์ทั้งหมดถูกจัดการโดยหยางอิง เขาใช้โอกาสนี้ในการปลอมแปลงลายเซ็นของจงชิงชุน และส่งจดหมายเร่งรัดหนี้ค้างชำระจากบริษัทประกันภัย ซึ่งเป็นเบี้ยประกันที่ค้างชำระหลังจากการเสียชีวิตของเซาซีจินสามีของจงชิงชุน แต่เนื่องจากจงชิงชุนไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ ประกันภัยก็ยังไม่จ่ายในปีถัดมา ตามคำสั่งของหยางอิงชิงชุนได้ แต่งตั้งเขาเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินอย่างเป็นทางการ และให้เขาจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับทรัพย์สินของเธอ ในเดือนมกราคม ปีเดียวกัน หยางอิงได้ถอนเงินจำนวนหกพันดอลลาร์สิงคโปร์จากหน่วยทัศของจงชิงชุน รวมกับเงิน ห้าสิบ สองเมงนงซงซงดอลลาร์ที่เขาก่อนหน้านี้ถอนมาแล้ว จึงทำให้เขามีเงินรวมทั้งสิ้นเอ็งจำเอ็งล้านดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งคิดเป็นเงินประมาณ ห้าแสนห้าล้านหยวน ซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้ควบคุมทรัพย์สินของจงชิงชุนโดยสมบูรณ์ และหยางอิงเริ่มขโมยทรัพย์สินของเธอไปทุกรูปแบบ เช่นงานศิลปะโบราณและเครื่องประดับจากบ้านจงชิงชุนที่เขาขายไปทำกำไรได้ได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านหยวนจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันสิบสี่ ทรัพย์สินที่เหลือของจงชิงชุน นอกจากบ้านหรูยังถูกหยางอิงยักยอกไปทั้งหมด เงินฝากของจงชิงชุนที่มีอยู่ก่อนหน้านี้จำนวน สองจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ขณะนี้เหลือแค่เก้าจุดหกสองดอลลาร์สิงคโปร์เท่านั้น หากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ ต่อไปก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหยางอิงจะกลายเป็นผู้สืบทอดมรดกของจงชิงชุน และจากที่เคยเป็นเพียงประสิทธิ์ก็จะกลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ แต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม องทงสิโฟ สิ่งต่างๆได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น วันนั้นหลานสาวของจงชิงชุน ชื่อหมอซุยหลิง ได้ไปเยี่ยมจงชิงชุน และพบว่าในบ้านนั้นไม่ใช่จงชิงชุนที่เป็นเจ้าของแล้ว ทำให้เธอโกรธมาก และพาเธอกลับบ้านของตัวเองทันที แต่เรื่องนี้ยังไม่จบสิ้นจริงๆแล้ว หมอซุยหลิงไม่ได้ไปเยี่ยมจงชิงชุน โดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการวางแผนมานานหลายปีในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ เพื่อนบ้านชื่อลินดาได้สังเกตเห็นความผิดปกติในบ้านของจงชิงชุน จึงเริ่มสงสัยในตอนแรก เธอได้ติดต่อกับลูกบุญธรรมของจงชิงชุน ชื่อเวลี่ เพื่อขอให้เขามาจัดการเรื่องนี้ แต่ทนายของเวลี่บอกว่า เธอไม่ใช่ญาติของจงชิงชุน ทำให้เธอยากจะไปต่อสู้ในศาลกับหยางอิงได้ยากดัง นั้นเวลี่จึงไปหาหมอซุยหลิง ซึ่งหลานสาวของจงชิงชุนเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในหมู่ญาติใต้ที่จะออกหน้าจัดการเรื่องนี้ หลังจากที่ฟังเวลี่และลินดาอธิบายและสังเกตเห็นความผิดปกติหลายอย่าง หมอซุยหลิงก็มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความจริงก่อนที่เธอจะไปเยี่ยมจงชิงชุน พวกเขาทั้งสามคนได้รวมตัวกับจางปี้เจินเพื่อออนของจงชิงชุนเพื่อรวบรวมหลักฐานต่างๆ พร้อมที่จะเริ่มการช่วยเหลือ หลังจากพาหมอซุยหลิงกลับมาที่บ้านของจงชิงชุนญาติก็ยื่นฟ้องหยางอิงในศาลเพื่อขอให้ยกเลิกสิทธิ์ในการเป็นผู้ดูแล และขอคืนทรัพย์สินที่เขายักยอกไป การต่อสู้ทางกฎหมายของพวกเขา นั้นเป็นไปอย่างดุเดือด หยางอิงถูกกดดันอย่างหนัก และที่สุดแพ้คดี หลังจากนั้นสิบเอ็ดวันพวกเขาพร้อมกับตำรวจได้นำตัวหยางอิงออกจากบ้าน และในขณะนั้นหยางอิงเองไม่อยู่ในสิงคโปร์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หยางอิงกลับมาที่สิงคโปร์และถูกตำรวจจับกุมในข้อหาฉ้อโกงและหลายข้อหาทางกฎหมาย เช่นการปลอมแปลงบัญชี และการละเมิดกฎหมายการเข้าเมือง รวมทั้งข้อหาฉ้อโกงอีกกว่า สามร้อย ข้อหาในระหว่างการสอบสวน เขามีการเปลี่ยนคำให้การปาและเริ่มสารภาพบาปหลายครั้ง โดยเริ่มแรกเขายอมรับข้อหาทั้ง สามพันสี่สิบแปด ข้อหา แต่ปฏิเสธข้อหาฉ้อโกง และพยายามอธิบายว่าความสัมพันธ์ระหว่างกับจงชิงชุนเป็นความสัมพันธ์นั้นเหมือนหลานกับยาย และทรัพย์สินที่เขาได้รับนั้นเป็นของขวัญจากจงชิงชุน ไม่ใช่การหลอกลวง โดยเฉพาะข้อหาฉ้อโกงที่เกี่ยวข้องกับเงินตัวเล็กล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เขาชี้แจงว่าเป็นเงินที่จงชิงชุนให้เขาซื้อผลงานศิลป แต่ผลงานศิลปะชิ้นนี้ที่ชื่อว่าภาพม้าทอง ถูกตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นแค่ของปลอมเท่านั้น ความสัมพันธ์ที่หยางอิงกล่าวถึงว่า เป็นความสัมพันธ์ระหว่างหลานกับยาย ก็ถูกคำให้การญาติและเพื่อนปฏิเสธอย่างรวดเร็วจากคำให้การของญาติและเพื่อน หยางอิงอ้างว่าเขามาที่สิงคโปร์เพื่อดูแลจงชิงชุน แต่ในช่วงห้าปีที่เขาอยู่ที่นั่น เขากลับไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ คุณยายจงชิงชุนมีนิสัยตื่นเช้าทุกวัน แต่เขากลับนอนหลับจนเกือบสิบโมงเช้าทุกวัน การดูแลชีวิตประจำวันของจงชิงชุน ต้องพึ่งพาบริการจากแม่บ้านเท่านั้น หลานสาวของจงชิงชุน หมอซุยหลิงบอกว่า ตั้งแต่หยางอิงย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านจงชิงชุน ก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเก่าคำคร่าไปหมด ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับคุณยายของเธอ ส่วนแม่บ้านซูตีและเพื่อนบ้านลินดา ให้การว่าหยางอิงยังแอบปกปิดตัวตนของภรรยาของเขาออกจากจงชิงชุน อีกทั้งจางปี้เจินยังกล่าวหาว่า เขาหลอกลวงจิตใจของจงชิงชุน และมักจะโอบกอดและจูบเขาเป็นประจำ เมื่อเจอกับข้อกล่าวหาหลายประการ หยางอิงก็ไม่สามารถแก้ตัวได้และยอมรับผิดในศาล ในคดีนี้หยางอิงถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาแปดปีสองเดือน แต่ฝ่ายอัยการเห็นว่าโทษเบาเกินไป จึงยื่นอุทธรณ์สุดท้าย ศาลได้ตัดสินให้โทษจำคุกเพิ่มเป็นสิบเอ็ดปีสองเดือน แต่ความเป็นจริงเขาจะต้องรับโทษเพียงสองในสามของโทษที่ศาลตัดสินในเดือนมิถุนายนอฟยิสทอม เขาได้รับการประกันตัวออกจากเรือนจำหลังจากคดีนี้ จงชิงชุนก็อาศัยอยู่กับหลานสาวหมอซุยลิงที่บ้านเดี่ยวในฝั่งตะวันออกของสิงคโปร์ หลังจากที่พ้นการควบคุมของหยางอิง จิตใจของเธอก็กลับมาแข็งแรง และอาการสมองเสื่อมก็ไม่ปรากฏขึ้นอีก หมอซุยหลิงกล่าวว่า เมื่อเธอรู้ว่าหยางอิงได้รับการประกันตัวออกมา เธอก็รู้สึกโล่งใจที่เขาหาย ถ้าหอมหายไปและสำหรับบ้านหรูนั้น ตามรายงานจากสื่อ ทั้งสองคนดูเหมือนจะมีแผนที่จะขายมัน คดีนี้ใกล้จะจบแล้ว แต่ยังมีคำถามหนึ่งที่ไม่ได้รับคำตอบ นั่นคือ ทำไมหยางอิงซึ่งไม่ใช่ญาติของจงชิงชุนเลย ถึงสามารถยึดครองบ้านของเขาได้นานถึง ห้า ปีหนึ่ง เหตุการณ์สำคัญคือในปีอัลทองจิเมต เมื่อจงชิงชุนเริ่มมีอาการสมองเสื่อมในช่วงนั้น เธอไม่สามารถจัดการอะไรได้ และขาดความคิดที่ชัดเจน จึงไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่หยางอิงทำ แต่ทำไมญาติของเธอถึงไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติจนถึงปีอังทองสิบสี่ คำตอบก็คือ หยางอิงเคยเปิดเผยความผิดพลาดบางอย่างออกมาแล้วในปีอังทองหนึ่งเจ็ด จางปี้เจินเคยเปิดบัญชีลงทุนร่วมกับจงชิงชุน ซึ่งจะได้รับรายงานจากธนาคารทุกครึ่งปี แต่ตั้งแต่ปีฮองฮองเก้า ที่หยางอิงเข้ามาชีวิตของจงชิงชุน รายงานก็ไม่ได้ส่งมาอีก หลังจากเกิดความสงสัย ปีเจินได้ไปที่ธนาคารเพื่อสอบถาม และพบว่าโครงการลงทุนที่เปิดไว้ได้ถูกขายออกไป และเงินก็ได้ถูกโอนไปยังบัญชีของจงชิงชุนเธอ ได้แจ้งจงชิงชุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เขากลับบอกว่าไม่รู้เรื่อง และยังให้เช็คกับเธอ แต่เช็คกลับเด้งหลังจากนั้นจงชิงชุนก็ได้ออกเช็คจากธนาคารอื่น แต่เช็คก็ยังเด้งอยู่ ด้วยเหตุนี้จางปีเจินจึงเริ่มสงสัยหยางอิง และได้เตือนจงชิงชุนเกี่ยวกับความสงสัยนี้ แต่จงชิงชุนกลับไม่ให้ความสนใจ และพวกเขาทั้งสองคนก็เกิดความขัดแย้งกันไม่นาน หลังจากนั้นจางปี้เจินก็ย้ายออกไปตามที่พี่สาวของจงชิงชุน จงยานหลิงเล่าว่า เมื่อก่อนในช่วงเทศกาลต่างๆ จงชิงชุนมักจะให้เงินอังเปากับหลานและลูก แต่ตั้งแต่หยางอิงย้ายเข้ามาจงชิงชุนก็ไม่เคยทำเช่นนั้นอีก จงยานหลิงเคยถามจงชิงชุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่จริงแล้ว นี่เป็นผลจากการยุยงปลุกปั่นของหยางอิง ทำให้ในช่วงเวลานั้น จงชิงชุนเริ่มระแวงญาติและเพื่อน และไม่เชื่อฟังคำแนะนำของพวกเขา เพราะหยางอิงอาศัยอยู่กับเขาทุกวัน เขาคิดว่าเขาเป็นคนในครอบครัว ทั้งที่จริงแล้ว หยางอิงไม่ใช่ญาติแต่ใกล้ชิดกว่าญาติคนอื่นๆ ที่มักพบกันแค่ในช่วงเทศกาลหรือหลายปีครั้งหนึ่ง มองย้อนกลับไปสิ่งนี้ยิ่งทำให้เห็นได้ว่า หากญาติของจงชิงชุนใส่ใจมากกว่านี้ ก็อาจจะสังเกตเห็นความผิดปกติเมื่อเริ่ม มีอาการสมองเสื่อมในช่วงแรก แต่สุดท้ายหยางอิงก็มีเจตนาไม่ดี และสุดท้ายตงชิงชุนก็สามารถหลุดพ้นจากการควบคุมของเขาได้ ด้วยความช่วยเหลือจากญาติ หลายคนมักเปรียบเทียบคดีนี้กับภาพยนตร์เรื่อง Parasite ในความเป็นจริงตัวละครในภาพยนตร์นั้น เริ่มต้นด้วยการอยากอาศัยอยู่ในบ้านของคนรวย เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ แต่ความทะเยอทะยานของหยางอิงนั้นใหญ่กว่ามาก เขาไม่ได้พอใจกับการได้อยู่ในบ้านหรู แต่เขาต้องการยักยอกทรัพย์สินทั้งหมดของชิงชุน ดังนั้นในความจริงแล้ว บางครั้งโลกยังคงเหนือจินตนาการของภาพยนตร์ เรื่องราวของวันนี้จบเพียงเท่านี้ หากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในตอนหน้า